นี่คือหลวงปู่นาคนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้เรานี่ครับ ครับแต่เนื้อนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อที่แบบ ค่อนข้างจะเป็นถ้าจะจัดก็คิดว่า เป็นเนื้อนาคนะครับแต่แก่ทองก็เลยออกจะเหลืองอย่างเงี้ย คือ แบบ เนื้อ เนื้อแดงนะมักมักจะน้อยกว่าเนื้อเหลืองอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าก็พระก็เลยออกมาในรูปลักษณะแบบ เป็นเนื้อเหลืองเหลืองแต่ไม่ใช่เนื้อทองเหลืองนะครับครูบาอาจารย์ นี่คือหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้เราเลยครับ ผมก็ลงไปรู้สึกว่าจะหลายองค์เลยนะครับนี่ก็เหลืออีกองค์หนึ่ง ที่ผมก็ กำลังถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูอยู่นี่เลยครับนี่หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับ ครับ เป็นพระที่แบบ สวยนะครับพระครับ เพราะว่าเป็นพระที่ผมเก็บผมแบบ ไม่ค่อยได้ใช้อะไรต่างๆก็มีค่อนข้างออกจาก สวยงามอยู่ ให้ได้ศึกษากัน ก็ดูไม่ยากนะครับไม่ดูเปรียบเทียบนะครับ เพราะว่าพระเนื้อถึงเนี่ย จะ เป็นลักษณะแบบดู เก่าแบบธรรมชาติอย่างนี้เลยครับ ผมไม่ได้ชี้ตำหนินะครับพระผมผม ให้ท่านดูแบบธรรมชาติดูเนื้อ เพราะว่าพระหล่อเนี่ย ตำหนิ มักจะเส้นสายจุดต่างๆเนี่ย ไปในแนวเดียวกันแต่เส้นสายความเต็ม ของพระแต่ละจุดจะไม่เท่ากัน ผมจึงไม่ได้เน้นที่จุด ชี้ว่าเป็นจุดเป็นจุดตายแต่นี่ก็คือหลวงปู่นาค วัดห้วยจระเข้เนื้อนาคนะครับผมจัดว่าอยู่ในเนื้อนาค แต่ว่าแก่ทองคำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้พระออกมาในลักษณะนี้ ครับ ก็เลยมาถ่ายทำให้ได้ดูกันครับ หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้เราเลยครับเนี่ย ครับ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากันครับ ก็กรุณานะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยจากศูนย์พระเครื่อง ARL ARL จตุจักรนะครับ ผมสุรัตนะหรือสุภาสคำทองจักร ถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านได้ดูอยู่ในขณะนี้ ครับกรุณากด ไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยเพื่อจะเป็นกำลังใจให้แก่ผมบ้าง ครับถึงจะเป็นเซียนแบบโนเนมพ่อแม่ครูบาอาจารย์อาจจะ ไม่เคยได้ยินไม่เคยได้รู้จักครับ แต่ผมก็มีพระอยู่จำนวนมากนะครับ แต่ผมว่ามันต้องแท้นะครับถ้าไม่แท้ผมก็ไม่เก็บนะใครเขาจะว่ายังไงผมก็ไม่ทราบ แต่ของผมเก็บมาเช่ามาบูชามานี่เป็นพระแท้ ผมว่าอย่างนั้นเนื้อของผมก็ถึงธรรมชาติของผมก็ได้ ครับ เป็นเนื้อพระที่สวยงามพระทุกวันนี้หลายๆ ที่หลายๆแห่งนี่ ผมว่าเป็นพระที่แบบ เนื้อไม่ถึงนะครับเป็นพระเนื้อไม่ได้ เป็นพระ ที่แบบ เล่นได้เท่านั้นไม่ใช่พระแท้เขาเรียกว่าพระเล่นได้ก็คือเป็นพระเก๊ที่ดูดีเลยครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ นี่คือผมพูดในลักษณะเรื่องจริงๆ ที่จากประสบการณ์ที่ผมแบบ ก็อยู่ในวงการพระมีพระค่อนข้างออกจะเยอะเหมือนกัน ไม่น้อยแล้วก็คอยดูนะครับกรุณาเข้าไปในศูนย์ พระเครื่อง ARL ของผมจะเห็นว่าพระผมที่ถ่ายทำไปนี่เป็นพระแท้ๆจำนวนก็ไม่น้อยแล้วนะครับหลายร้อยองค์เลย เนี่ย ร้อยหลายร้อยองค์เข้าไปแล้วนะเกินครึ่งพันเข้าไปแล้วนะครับผมว่า และต่อไปเดี๋ยวจะไปขึ้นหลักพันหรือหลายหลายพันนะครับผมบอกไว้ก่อนเพราะพระผมมีเยอะนะครับ ผมก็เลยมาถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากัน ให้ได้ดูกันแบบอย่างเต็มอิ่ม ครับ เพราะฉะนั้น เรื่องจะเช่าเรื่องจะบูชาเนี่ย ผมก็อยากจะได้ราคากับเขาบ้างแต่ถ้าผมได้ผมก็ ว่าผมก็ต้องปล่อยเลยครับแต่ว่ามันไม่ได้ราคาเนี่ยจะทำไงล่ะครับมันก็ต้องเก็บอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ผมก็เลยเก็บมา ครับ อยู่เท่าทุกวันนี้ก็เพราะว่าราคาเราไม่ค่อยได้อย่างเขา เห็นเขาขายแต่ละองค์โอ้ เป็นเงินแบบ หลักล้านหลักหลายๆล้านนะครับ แต่อย่างผมขายนี่อย่างมากได้ก็แค่หลักแสนสองแสน แต่คนอื่นก็ไปปล่อยแล้วราคาเป็นหลายๆล้านแล้วจะให้เราปล่อยมันก็ลำบากนะครับครูบาอาจารย์ครับ จากศูนย์พระเครื่อง ARL ครับ ARL จตุจักร ครับต้องก็ขอขอบคุณมากเลยครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ